สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรง่ายๆเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ ครีมสูตรนี้จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสนะคะ ใช้ดีมากๆบอกเลยสูตรนี้นะคะ แต่ก่อนเคยพาทำแล้วนะคะ สูตรนี้มี เอฟ ซี หลายท่านเขาทำทำแล้วก็นำไปใช้เขาบอกว่าใช้ดีมากๆเขากลับมาบอกนะคะ บอกว่าใช้แล้วผิวใสเห็นผลจริงนะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะ ช่วยทำให้ทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ สูตรนี้ไม่แนะนำให้ทำเยอะนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นกลีเซอรีนนะคะ ในส่วนของกลีเซอรีน หาซื้อได้ตามร้านขายยาเลยนะคะ กลีเซอรีนเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ เราจะใช้กลีเซอรีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะทุกคน ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้ามีจะดีมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมันอัลมอนด์นะคะ ซึ่งในน้ำมันอัลมอนด์เขาจะเป็นน้ำมันที่ไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนะนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันอัลมอนด์เนาะใครไม่มี จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือ baby oil จอห์นสันก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าน้ำมันพวกนั้นเขาจะค่อนข้างเยิ้มนะคะ จะไม่เหมือนน้ำมันอัลมอนด์นะคะ หรือเรามีน้ำมันตัวอื่นที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้เราก็สามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันอัลมอนด์อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ ในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ บอกเลยว่าใช้ดีมากๆเลยนะคะ ทำออกมาแล้วเนื้อครีมมันก็จะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ ออกขาวอ่อนๆข้นๆนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนเนื้อครีมก็จะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ วิธีเก็บรักษานะคะ เก็บใส่กระปุกเข้าตู้เย็นนะคะ ไม่แนะนำให้เก็บนานนะคะ อาทิตย์หนึ่งถึงสิบวันนะคะ ไม่แนะนำให้เก็บนานนะคะ เพราะว่าเขาเป็นนมสดนะคะ นี่เลยนะคะ ทาได้เช้าและก่อนนอนเลยนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าใช้ดีมากๆเลยนะคะ ผิวเนี่ยจะใสมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราทาแบบนี้นะคะ เช้าและก่อนนอนได้เลยนะคะ ใครอยากจะทาครีมตัวอื่นทับก็ทาทับไปได้เลยนะคะ ใครไม่ทาทาเฉพาะตัวนี้ก็โอเคเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ